สวัสดีค่ะนะคะ คุณแม่มาคณะรถทัวร์นะคะ ได้ลำด้วยนะคะ ได้ดูลำ
อันนี้กดวิดีโอไม่เป็นวิดีโออ่ะเนี่ย
มันเต็มค่ะแม่ ต้องไปเลือกลบทิ้งก่อน FC ก็มีของมาถวายเอง มาไหว้ศาลพระพรหมแล้วก็ศาล ตายายด้วยนะคะ FC นะคะ ก็ไหว้อยู่นะคะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ท่านก็กำลังแม่ๆกำลังนั่งพักผ่อนดูนางรำนะคะแอดมินน้อยอยู่ค่ะแอดมินน้อยอยู่ค่ะแม่
พี่ของพี่ให้ไปแล้ว เราก็จะให้แอดมินน้อยก็เรียกมานะ
แกอยากรำ มาแล้วเดี๋ยวก็ได้รำนะแม่เดี๋ยวหนูก็รำ
จะโอนกันได้ป่ะเนี่ย ไม่รู้เอาของคุณดีกว่า แล้วก็ด้วย
ตอนนี้แม่ๆก็มาแม่ๆก็ดีใจนะคะได้ดูรำด้วยนะคะ แม่ไม่ดูรำไม่ดูรำก่อนแล้วเดี๋ยวรำต่อ ดูรำต่อก่อนอย่าเพิ่งไปนี่จะรำต่อ <laughs> อย่าเพิ่งไปเด้อดูรำก่อน
ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแด
สาวน้อยรำน่ารัก
มาเราไม่รู้
อะไรอ่ะมอบอะไรแม่ โอ้
อ้าวน้อง
ได้ดูให้มา
มืดไหม มืดไหม
ถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมคะ
จ้า
ได้หมดเลยถ่ายได้เลยค่ะถ่ายได้เลยนะคะ
ด่วนจี
ยาแล้ว
ไม่เจ็บไม่ไข้สุขภาพแข็งแรงมีเงินพูนขึ้นทุกวันทุกวันรวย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 
โอ้ยคุณแม่ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
รวย
กันนะคะเช่นกัน
ขอบคุณค่ะ
พรใดที่ให้มาขอให้พรนั้นกลับไปหา FC ทุกท่านทุก
ขอกลับ
จ้าจ้า
คนด้วยนะ
ไปหาแม่นะคะร้อยเท่าพันเท่านะคะ
จ้า ผู้สู งอายุมานั้น เดี๋ยวจะฝากของให้ลุงพลกับ
จะกลับแล้วเหรอคะแม่
ก็เดี๋ยวจะไป
ไปจะไปต่อแกจะไปต่อ
เดี๋ยว เรียบร้อยขอบคุณค่ะ ที่11 พฤษภา
แอดมินน้อยมาแล้วนี่ใครถามหาแอดมินมานี่เร็ว
กำลังถ่ายรูป พี่หมูเข้าห้องน้ำเปล่า โอเค
น้องลำสวยนะคะ
สวย
นะคะ เข้าไปดูช่อง YouTube เด้อ
ยูทูบช่องไหนคะ
สมร ชาแนล
สมร ชาแนล ไปเขาไปขึ้นรถกันแล้ว ยังไม่กลับ กลับพี่ไม่กลับจะไปไหนอะ เราไปก็ได้ทิ้งเยนงไว้เนี่ย ทิ้งลงเลย
ขอให้ถูกนะแม่วันที่16นี้นะ ขอให้ถูกรางวัลที่1ค่ะ ไปคุณแม่ ออกทางนี้นะคะทางนี้ไม่มีที่ออก เอ้ยเดินได้เลยเห็นปู่เดินได้เลยตอนมานั่งรถเข็นขากลับเดินเอาเอง เก่งมากเลยนะคะแกอยากมานะคะนี่ โอ้ยดีมากเลยนะคะเดินได้ด้วย ส่ง FC ขึ้นรถ
ลำตั้งไว้นี่เพราะเนาะ
ค่ะ
ลำตั้งไว้ นี่ เป็นของใครเนี่ยลำนี้
ของน้องต้นอ้อค่ะแต่งให้ลุงพล
เขาลำตั้งไว้คือเขาเรียกว่าเดี๋ยว
ลำขอพรค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ
ตั้งไว้เนี่ยมันเป็นคนอะไรว่าเดี๋ยว ไอ้อะไรนี่แหละ
ไปแม่ไป FC ขึ้นรถแล้วนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งทุกคนนะคะ ขอให้พ่อเดินได้นะไปถึงบ้านขอให้พ่อเดินได้นะคะ ไม่ต้องคุณพ่อไม่ต้องนั่งแล้วนะกลับไปนี่เดินได้เลยนะคะ ค่ะมาหาปู่เลย สองรอบแล้ว โอเคค่ะพ่อเดินทางปลอดภัยค่ะ ค่ะแม่เดินทางปลอดภัยขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้คุณแม่ เดินทางปลอดภัยค่ะแม่ ขึ้นรถกลับแล้วนะคะ โอ้ยเดินได้แล้วพ่อ <laughs> เดินได้แล้ว <laughs> ตอนนี้ FC ก็ขึ้นรถกลับแล้วนะคะ รถทัวร์นะคะ34นะคะขีด1189นะคะ1189นะคะ ขีดข้างหน้าก็รู้สึกว่า34นะคะรถทัวร์นะคะคันที่มา เดือนนี้คันแรกเลยนะคะ เดือนนี้นะคะ กำลังจะกลับแล้วนะคะ FC นะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่ บ๊ายบาย แม่ก็บ๊ายบายใหญ่เลย เพราะว่าตั้ง30 กว่าชีวิตเรามาขึ้นมาไม่หมด โชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่เดินทางปลอดภัยขอให้ได้รางวัลที่ 1กลับไปนะคะ
จ้าจ้า
คุณแม่ค่ะ
จ้าค่ะ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะกลับมาอีก
โอเคค่ะแม่
จะซื้อเลข11เพราะว่า
ค่ะ
มาวันที่11ทอดกฐินวันที่11
ค่ะ อุ้ยรถทัวร์แม่นั่งมาก็ 1187
หนึ่งใช่ งวดที่แล้วถูก63เพราะดูจา
โอ้
กอะไรนะ
ที่ว่าโบไอ
863
ลำวันนั้นน่ะใช่ไหม
วันนั้นป้าแตนฟินจุดตรงไหนอ่ะ
<laughs> วัน ฮะ
ได้อะไรนะ638
โอ้
ที่ว่าจุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ย ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไป ไปแล้วค่ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ